น้องแมวนะครับ ประกอบไทย ตัวจริงสวยมากๆ
I was busy thinking.
โอเคเพื่อนๆ วันนี้ผมเดินมาดูน้องแมวเว้ย แล้วสะดุดตามากนะครับ เป็นตัวประกอบไทยแล้วนะครับ สีเนี่ยสวยมากนะครับ อันนี้ก็จะแบบ ครีมๆหน่อยนะครับ ออกไข่ไก่นะครับ สีจริงๆอะสวยกว่าในวิดีโอนะครับ นี่มาดูราคากันนะครับ ตัวนี้ 899 นะครับ ดอกเบี้ย 0.59 นะครับ เฮ้ย ราคาก็ ดีอยู่นะทุกคน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวกลางนะครับ ตัวกลางนะครับ ตัวกลางเนี่ยดีสุดนะครับ ครบสุดแล้ว 899 นะครับ 899 นะครับ น่าสนใจมาก สีแม่งอย่างสวยเลยทุกคน แล้วก็ระบบต่างๆเนี่ย ตัวนี้จะโอเคนะครับ มันยัดระบบต่างๆมาค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับตัวเขียวข้างๆเห็นไหมเพื่อนๆ เขียวข้างๆเนี่ยก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ จะถูกลงมาประมาณ100,000นะครับ แต่ว่าระบบต่างๆอ่ะ ก็จะน้อย ลงไปกว่าตัวกลางเยอะเลยนะครับ ทุกคน เซลล์ก็ยังบอกเลยว่าแนะนำตัว 899 ดีกว่าค่ะ เพราะว่าตัวนี้มันโดนตัดออปชันไปเยอะพอสมควรเนาะ แต่สีนี้ก็สวยนะครับ ออกเขียวๆเนี่ย สวยเลยทุกคน คนดูเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะสาวๆนะครับ ก็มานั่งดูกัน ตัวนี้ก็ดอก 0.59 นะครับ 48 เดือน ช่วยผ่อน 30,000 นะครับ ตัวนี้ 799 นะครับ สวยอะ่ะ ตัวนั้นเป็น GT นะครับ ตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปก็จะล้านกว่านะครับ ก็จะ ราคาก็จะโดดไป ทีนี้ เราก็จะกลับมามองตัว 800,000 นะครับ ตัวนี้ตัว 890,000 นะครับ แต่งสวยมากนะ เอาจริงๆ
ไอ้นี่มันชุดแต่งไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ อ๋อ คิดว่าได้ชุดแต่งด้วย
คือสวยมากครับทุกคน ดูสิ ดูอีกทีนะครับ 0.59 นะครับ 899 นะครับ ช่วยผ่อน 30,000 บาทนะครับ
ไหนกันนะ
เดี๋ยวเปิดดูข้างในนิดนึงเนี่ย ผมเข้าไปข้างในแล้วโดนตกเลยอะ่ะ ใครเปิดเข้ามาเนี่ยผมว่าโดนตกเลย โดยเฉพาะสาวๆนะ ดูดิ จริงๆสวยกว่าในคลิปอีกนะ สีนะครับ
เข้ามาแล้วผมจะโดนตก
ต้องไปดูตัวจริงนะเพื่อนๆ มอเตอร์โชว์ไปดูได้นะครับ ให้ดูคร่าวๆ การผสมสีนี่คือ the best อะนะครับ สวยจัดเลย มีสลูปด้วยนะ ข้างในสวยมากนะครับ สวยมาก นั่งสบายอยู่นะ นี่เบาะหลัง นั่งสบายอยู่นะ เป็นไง ชอบไหม ชอบดิ ถูกหวยงวดนี้แหละนะครับ 6 ล้าน นี่อันนี้ผมชอบมากเลย นี่ โอ้ ชอบสุดแล้ว ไอเนี้ย โอ้โห เป็นรูปแมวด้วยเว้ย นี่ ที่เด็ดเลยอันเนี้ย ชอบสุดเลยนะครับ นี่มีความแมวอยู่ตรงนี้ด้วยนะ โอ้ แบบปิดที่ปิดกระจกเนาะ มันติดเป็นรูปน้องแมวอ่ะ โคตรเท่อ่ะ สุดเลยอันนี้ แล้วผมชอบอะไรแบบนี้ด้วยนะ โอ้โห จออะไรก็ดูดี ประมาณนี้แล้วกันครับ มาดูได้ที่มอเตอร์โชว์นะครับ น้องแมวนะครับ ตัวเนี้ยหน้าต่ำสุดแล้ว 899 นะครับ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะ ช่องทางการ support กัน JS14 Artworks นะครับ
กัน
เพื่อนๆ ดูได้เลย คลิปไหนชอบก็กดเข้าไปดูแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด support รายเดือนก็ได้นะ พอกดเข้าไปเนี่ย ลิงก์ก็จะถูกแปะไว้นะฮะ ด้านล่างนี้นะครับ ผมก็จะแปะไว้นะฮะ เดี๋ยว pause ก่อน นี่เลย คำอธิบายแล้วก็คำเตือนผมก็จะแปะไว้ตลอดแหละนะครับ เดี๋ยวแบงค์ชาติเขาว่าเอานะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่รู้ถึงภัยมืดของบัตรเครดิตนะ ใช้ไม่ดีก็เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ นี่ลิงก์อยู่นี่นะครับ กดเข้าไป อยากได้อะไรจัดไปนะครับ บัตรเครดิตก็แปะลิงก์ไว้ให้ อสังหานะครับ ประกันรถยนต์นะครับ อุปกรณ์กีฬาอะไรครับ แปะไว้ให้หมดนะครับ แล้วก็แบรนด์อื่นๆนะฮะ เต็มหมดเลยนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าผ่านลิงก์ผมก็ได้ค่าคอม ได้ค่าน้ำค่าไฟนะครับ โอเค สวัสดีครับ